โอ้นี่ก็เมียวแมว อันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอุ้ย อุ้ย ป๊อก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 อุ้ยอุ้ยนี่มันลงอันนี้พระนี่นะ แก้วนะ อาจืย อ่ะ อันนี้มา
ไอ้นี่ให้ล้วง
นี่ โอ้ยขอพรหลวงพ่อหน่อย อ่ะคุณเหมียวจ้าหวยออกอะไรคุณเหมียวคุณเหมียวจ้า อ้าวขอให้ไข่ขาวที่แล้ววนก่อนนู้นขอได้อันนี้
ท่านอยากให้โชคท่านก็ดึงอยู่เนี่ย
หนึ่งสองเหรอ อ่ะสอง เมียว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  เจ็ด
เจ็ด
อีกตัวหนึ่ง ไข่ไข่ เมียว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  แมวเนี่ยโอ้ยฟ้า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  มาสาธุ มาขอโชคขอลาภนะมะจับนี้เคยให้03งวดก่อนนู่นก็ได้ ฮะ
นั่นน่ะหวยแมว
โอ้ยเป็นคุณสวย โอ้นี่ก็เมียวแมว อันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอุ้ย อุ้ย ป๊อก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 อุ้ยอุ้ยนี่มันลงอันนี้พระนี่นะ แก้วนะ อาจืย อ่ะ อันนี้มา
ไอ้นี่ให้ล้วง
นี่ โอ้ยขอพรหลวงพ่อหน่อย อ่ะคุณเหมียวจ้าหวยออกอะไรคุณเหมียวคุณเหมียวจ้า อ้าวขอให้ไข่ขาวที่แล้ววนก่อนนู้นขอได้อันนี้
ท่านอยากให้โชคท่านก็ดึงอยู่เนี่ย
หนึ่งสองเหรอ อ่ะสอง เมียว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  เจ็ด
เจ็ด
อีกตัวหนึ่ง ไข่ไข่ เมียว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 